เปิดวาร์ป กองทัพพีค ลูกชายปราบยุทธิพัฒน์ไอดอลแห่งเอเชีย เรียกว่าเป็นพระเอกน้องใหม่มาแรงจริงๆสำหรับกองทัพพีคในขณะที่กำลังเป็นที่ฮือฮาของสาวๆ แถมประวัติไม่ธรรมดา เพราะลูกชายของนักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่ ปราบยุทธิพัฒน์ที่ไม่เพียงแค่หล่อแต่ยังมีความสามารถเรียกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น และล่าสุดกองทัพพีคกำลังจะมีผลงานแสดงละครที่ประกบคู่นางเอกสาวสุดฮอตเบลล่ารานีอย่าง Dare to Love ให้รักพิพากษา ละครรักต่างวัยวาระแห่งยุค 2021 ซึ่งต้องบอกว่าแค่ปล่อยทีเซอร์ก็ได้รับกระแส feedback ที่ดีจากแฟนๆเกินคาด ส่วนประวัติของพระเอกน้องใหม่กองทัพพีคมีชื่อจริงว่ากองทัพป่วยเฮง เกิดเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2544 อายุ 20 ปี จบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี กองทัพพีคเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมในโรงเรียน และชอบเล่นกีฬาเอามากๆ กีฬาที่ถนัดคือว่ายน้ำ ซึ่งเคยคว้าเหรียญทองนักกีฬาว่ายน้ำมาแล้วหลายเหรียญ รวมไปถึงได้รับประกาศนียบัตรเรียนดี คะแนนวิทยาศาสตร์ คะแนนสูงสุดของโรงเรียน และยังได้ประกาศนียบัตรสำหรับนักเรียนที่เรียนดี 3 ปีซ้อนอีกด้วย หลังจากนั้นกองทัพพีคเข้าศึกษาต่อที่ Savile Young Theatre School ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ เป็นโรงเรียนสอนศิลปะการแสดง และแน่นอนว่าเขาก็ได้ร่วมกิจกรรมของโรงเรียนมากมาย อย่างเช่น ได้รับเข็มและโล่ตำแหน่งประธานนักเรียน รวมไปถึงได้รับประกาศนียบัตรมากมาย และที่สำคัญเขายังได้ถ้วยนักกีฬาฟุตบอลกองหลังยอดเยี่ยมจาก Savile Young Theatre School ถ้วยนักกีฬาว่ายน้ำชนะเลิศอันดับหนึ่งอีกต่างหาก กองทัพพีคเป็นศิลปินคนแรกของทางช่อง 3 และได้ปล่อยผลงานแรกที่ชื่อว่า Say No ออกมา และเป็นคนไทยเพียงคนเดียวที่ได้ร่วมเข้าแข่งขันการค้นหาเน็ตไอดอลเกาหลีในรายการ Produce X10 101 และได้เข้าร่วมแข่งขันในรายการ Asia Super Young ของจีนอีกด้วยที่ผ่านมา